โอเคนะครับผมฮะ ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชม ทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาขายรหัสสำรองผมเองครับ คือไม่เอาจริงๆคือไม่ค่อยได้เล่นเลยรหัสเนี้ย หนึ่งการกดไลค์พันสามนะผม จี ดี เอส หนึ่งจุดห้าครับผมไปปั้นได้นะครับสั่งอ่านแค่พันสามร้อยหกสิบเก้าเอง ปั้นขึ้นได้แบบง่ายๆเลยนะครับผม ส่วนตัวละครนะผม อืม มีตามนี้เลยครับ นะครับผม การแต่งตัวครับ คือสำหรับคนงบน้อยนะผมที่ผมลงรหัสเนี่ย นะ หัวขาวมีครับผม ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดหัวลิงก็มีนะ สวยๆไปเลยนะผม อย่างรอ นะครับ หลักๆก็ โอ จี เลยครับผม ออร์แกนิกเนี่ย นะครับ ผมตั้งราคาไว้พันสามนะผม เอาจริงๆก็ลดได้นะ พันสองไม่รวมกลางนะครับผม มีตามนี้เลย นี่นะฮะ นี่รองเท้าแลก็มีเถาวัน ก็จีก็มีประมาณนี้ ลูกแก้ว อ่าหินแปลงร่างสี่ลูก นะ ไปดูด้านด้านอ่าด้านคู่กัน มีตามนี้นะ ขาดนาค กับไอเยลลี่นะกับโลโบ เออก็มีครบครับผม คอลเลกชันนะผมท่าทางนะ มีตามนี้เลยดูกันเอาเองนะครับ ผมมาไว้ผมมาแบบเร็วๆนะ พอดีร้อนเงินไง นี่แอร์บอร์ด มันนี่ก็มี นะครับผม สวยๆแล่ๆไปเลย พื้นหลังก็จะมาก็จะประมาณนี้นะ นะครับผม อาวุธนะ นี่เลยครับผม เอ็ม โฟร์ ถาวรนะ เอ เค เวลสาม เอ็ม สิบสี่ ถาวรนะผมลั่นสอง กอซ่าถาวร ฟอร์มาถาวรได้เงินแปดถาวร เอ เอ็น ถาวรครับ ยู เอ็ม พี ประมาณนี้เลยนะครับผม เอ็ม พี ศูนย์ม่วงครับผมถาวร สวยๆแร่ๆไปเลย นี่ผมสองยาวสเปซ สองควงถาวรนะ หมดไปหลายบาทอยู่ กระทะประมาณนี้เลยผมมีหัวตัดประมาณนี้เลย กระบอง คาตานะมีสองคาตานะนะครับคาตานะไฟกับคาตานะเลือด แลนะ อันนี้แลเห็นเขาบอกกันว่าแล นี่ครับผมไมโว สวยๆแล่ๆไปเลย เอ็ม เจ็ดเก้า ฮะ เอ็ม เจ็ดเก้า มี เนี่ยผมสองบอกถาวร นะครับ ก็ใครสนใจ ไอ ดี นี้นะผมให้เมนข้างล่างมาเลยครับเดี๋ยวผมจะ เอานี้เอางี้ก่อนเดี๋ยวผมจะทิ้ง ไอ ดี ไลน์หรือ แล้วก็เฟซไว้ให้นะครับผมใต้ล่างคลิปเลย ถ้าใครสนใจก็ทักมาคุยกันได้ครับผม